รีวิวบัตรเครดิต Citi Cash Back รับเงินคืนสูงสุด สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อใช้จ่ายที่รถไฟฟ้า รถไฟฟ้าใต้ดิน และคาเฟ่เมซอน และพิเศษที่สุดครับสำหรับลูกค้าใหม่ที่สมัครผ่านช่องทางออนไลน์ ซึ่งลิงก์จะอยู่ใต้คลิปนี้ครับ ท่านรับเครดิตเงินคืนเนี่ยถึง สองพัน บาทเลยทีเดียว รายละเอียดของการสมัคร วิธีการสมัคร และคุณสมบัติและผล สิทธิประโยชน์ที่จะได้รับมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปติดตามดูด้วยกันได้เลยครับ ท่านสามารถสมัครนะครับ แล้วก็ไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเนี่ยใต้ลิงก์คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ สำหรับตัวบัตรเครดิต Citi Cashback นะครับ สมัครผ่านออนไลน์นะ รับเงินคืนสูงสุดเนี่ย สองพัน บาทนะครับ พร้อมฟรีค่าธรรมเนียมในปีแรกนะครับ เพียงนะ เพียงท่านใช้จ่ายผ่านบัตรเนี่ยครบ ห้าพัน บาทเองนะครับ ภายใน สามสิบ วันหลังจากการได้รับบัตรนะครับ แล้วก็สมัคร แล้วก็รับใบแจ้งยอดบัญชีแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ภายในรอบบัญชีแรกนะครับก็ สิทธิพิเศษนี้ครับ ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ท่านสามารถสมัครแล้วก็แจ้งเรื่องได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะครับ เข้าไปตามลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ ท่านเพียงแค่กรอกข้อมูลต่อไปนี้นะครับ แล้วเจ้าหน้าที่จะติดต่อกลับนะครับ กรอกชื่อนามสกุลหมายเลขเบอร์โทรศัพท์นะครับ อีเมลนะครับ แล้วก็ประเภทของบัตรนะครับ ที่ท่านต้องการสมัคร มันก็มีอยู่หลายประเภทเนาะนะครับ ท่านก็เลือกเลือกเลือกดูนะครับ กรณีที่เราจะใช้จ่ายในเรื่องของออนไลน์นะครับ ก็มีบัตรเครดิตที่เขาร่วมกับ Lazada นะครับ ท่านที่สนใจเรื่องของการเดินทางนะครับ หรือการสั่งสินค้านะครับ พวกประเภทอาหารก็ผูกกับ Grab นะครับ หรือใครที่ทำค้าส่งนะครับ แต่เข้าแมคโครนะ ก็จะมีบัตรที่เป็นประเภทของนะครับ ตัว Cashback นี้นะครับ ท่านก็ได้เครดิตเงินคืน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับ จากยอดจ่าย นะครับ จากยอดจ่ายทั้งหมดเลยนะครับ มีอะไรบ้าง ห้าเปอร์เซ็นต์ จาก เซเว่น อีเลฟเว่น นะ Grab แล้วก็ที่ร้านวัต สันนะฮะ แล้วก็เงินคืนนะครับ ในส่วนของอื่นๆนะ ค่าใช้จ่ายอื่นๆ ใช้เงินในช่องทางอื่นนะครับ หรือร้านค้าอื่นก็ได้เงินคืนอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นเครดิตเงินคืนทอนเข้ามาในส่วนของที่เป็นยอดบัญชีของเรานะครับ แล้วก็ในส่วนของการเติมน้ำมันนะ เติมน้ำมันเนี่ยที่ปั๊ม เงินคืนนะครับ เป็นเครดิตเงินคืนกลับนะครับ มา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในทุกการใช้จ่าย แปดร้อย บาทนะครับ คิดง่ายๆ ท่านจ่าย แปดร้อย บาทนะครับ ท่านก็ประหยัดไปอยู่ที่ แปด บาทนั่นเองนะครับ ยิ่งยุคปัจจุบันนะฮะ ตัวราคาน้ำมันก็ค่อนข้างราคาสูงเลยทีเดียวนะครับ คราวนี้ครับ ถ้าท่านสนใจสมัครนะ มาดูคุณสมบัติกันนะครับ แล้วก็ การ ที่จะต้องยื่นเตรียมเอกสารเตรียมยื่นด้วยนะครับ หลังท่านหลังจากที่ท่านกรอกไปนะครับ กรณีนะครับ กรณีครับที่ เป็นคนเตรียมสำเนาบัตรประชาชนนะ หรือสำเนาข้าราชการนะ สำเนาบัตรประจำตัวของพนักงานของภาครัฐนะครับ หนังสือรับรองรายได้นะครับ สลิปเงินเดือนนะครับ เดือนล่าสุดนะ แล้วก็ สำเนาบัญชีย้อนหลังนะครับก็ book bank ย้อนหลังนั่นเองนะครับกรณีที่ท่านเป็นเจ้าของกิจการครับก็เตรียมบัตรประชาชนไว้นะครับสำเนาบัตรประชาชนครับสำเนาบัญชีส่วนตัวนะย้อนหลังหกเดือนนะครับแล้วก็หนังสือรับรองนะครับการจดทะเบียนบริษัทด้วยนะครับย้อนหลังไปหกเดือนด้วยเช่นกันนะครับเอกสารครับกรณีที่เป็นชาวต่างชาตินะครับเป็นพนักงานก็หนังสือเดินทางแล้วก็ใบอนุญาตการทำงานนะครับหนังสือรับรองรายได้นะสลิปเงินเดือนแล้วก็เงินเดือนล่าสุดนะครับ สำเนาบัญชีส่วนตัวย้อนหลังไปสามเดือนนะฮะเจ้าของกิจการก็สำเนาการเดินทางนะแล้วก็ในส่วนของใบอนุญาตการทำงานสำเนาบัญชีย้อนหลังนะครับหกเดือนแล้วก็สำเนา รับรองการจดทะเบียนนะครับเงื่อนไขข้อกำหนดอื่นๆนะครับ ได้อะไรบ้างนะครับเรื่องของตัวโปรโมชั่นนะครับก็โปรโมชั่นนะครับก็รับเงินคืน สองพัน บาทอย่างที่กล่าวไปแล้วนะครับเงื่อนไขนะก็คือต้องมียอดการใช้จ่ายนะครับอยู่ที่ ห้าพัน บาทนะภายในสามสิบวันแรกตั้งแต่ได้รับบัตรนะครับแล้วก็สมัครใบรับบัตรผ่านทางช่องทางอิเล็กทรอนิกส์นะครับในรอบบัญชีแรกนะครับโปรโมชั่นนี้ครับถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมของปีนี้นั่นเองนะครับปีหกห้านะครับฟรีค่าธรรมเนียมนะครับค่าธรรมเนียมของปีถัดไปก็อยู่ที่ สองพัน บาทนะครับยอดใช้จ่ายขั้นต่ำนะถ้ายอดขั้นจ่ายขั้นต่ำสองปีเนี่ย ถ้ายอดค่าจ่ายขั้นต่ำต่อปีเมื่อได้รับการยกเว้นจะได้รับการยกเว้นนะครับถ้าท่านมียอดค่าใช้จ่ายอยู่ที่ หนึ่ง หกหมื่น บาทขึ้นไปนะครับข้อมูลสำคัญอื่นๆครับไปดูกันนะครับก็คือในส่วนของที่เป็นข้อตกลงและความร่วมมือต่างๆนะครับเรื่องของการยืนยันตัวตนนะครับแล้วก็ตรวจสอบในเรื่องของตัวเครดิตบูโรต่างๆด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็คืออัปเดตนะฮะในส่วนของท่านที่สนใจนะครับกำลังมองหาหาตัวบัตรเครดิตอยู่นะครับเดี๋ยวนี้มีบัตรเครดิตก็เป็นประโยชน์นะถ้าท่านท่านใช้เป็นบริหารเป็นนะครับนอกจากท่านได้ในส่วนของ ส่วนลดแล้วนะครับได้ส่วนลดนะฮะได้เงินคืนแล้วนะครับท่านก็ได้ในส่วนของที่เป็นแต้มนะแต้มเหล่านี้ครับก็สามารถนำไป refund นะครับนำไปแลกเป็น เขาเรียกสิทธิประโยชน์อื่นๆได้มากมายนะครับก็ถ้าท่านสนใจนะครับสมัครตามลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ